สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนา วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบสอง ทับสามทับหกเจ็ดนะคะ ศุกร์ที่ยี่สิบสองทับหกสามหกเจ็ดตัวนี้ผิดลบไปก่อน เขียนสกปรก เราจะใช้ หมื่นนะคะ เลขที่ออกคือสอง ห้าเจ็ด เจ็ด ศูนย์หก ก็คือหมื่นนะคะ เราใช้หมื่น ใช้หมื่นบวกกัน ใช้สี่บวกสอง สี่บวกสอง แสนบวกสอง ก็คือ เอาห้า บวกกับเจ็ด เท่ากับสองสามนะคะ เอาสอง บวกกับสี่ปรับปรุงใหม่ สี่ละห้าหก หกเจ็ดแปด จับคู่ก็คือสองหก ไม่ได้ทำย้อนหลังให้ดูนะคะ มันผิด บอกเลย สองเจ็ด เอาใหม่ เอาใหม่ เปลี่ยนหลักใหม่ สองแปด สามหก วันศุกร์มีหกนะ สามเจ็ด สามแปด หกชุดตรง จะ จะแต้มให้ไหมนี่ <laughs> เอาไปที่สองหลักนี้นะคะ แต่จัดหมดแหละเพราะว่าเลข ไม่เข้าใจเลขเลย เลขลาวแต่ก่อนมันเคยออกเลขประจำวันนะคะ เลขประจำวันนี่มันจะออกทุกครั้งเลย แต่อันนี้มันไม่เข้าอ่ะ เลขประจำวันมันไม่เข้า เดี๋ยวหาหลักร้อยก่อนจากเลข ล่าง ตัวนี้บนนะคะ บน ตัวนี้ล่างนะคะ ล่างเราจะใช้เลขวันบวกกันนะ จะลองเอาอย่างนี้นะคะ วันนี้เป็นวัน วันที่มันออกคือวันศุกร์ วันศุกร์ก็เป็นหก ตั้งเลขกันเนาะ เลขที่ออกก็คือ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก เราใช้เลขวันนะคะ เอาหมดทุกตัวนี่แหละ บวกกันสิ มันจะได้อะไร ใช้เลขวันนะคะ วันคือหก บวกสามคงที่ ถ้ามาหนึ่งนี่ก็งึดแล้วเนาะ เราใช้ เราใช้ตัวนี้นะคะ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก บวกกัน บวกเลย เท่ากับเจ็ด บวกกันเลย หก บวกเก้า หก บวกสาม เป็น เก้า ศูนย์เราไม่เอา เอาแปด เอาแปด ศูนย์ไม่เอา เพราะว่า ศูนย์ออก เอาศูนย์ทีไรไม่ออก ยังก็แปดแปดนะมันได้เก้า ศูนย์ หรือว่าคนละสูตรมันจะ จะมา เนาะ มันเป็นเลขวัน หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สามบวกเจ็ด ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด แปด เก้า เออคือกันให้กับเลขล่างนะแปดเจ็ดเหมือนกันเลย จับคู่ก็คือ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หลักเก้าอาจจะมานะคะ เพราะว่าวันศุกร์ วันศุกร์จะมีหกกับ วันศุกร์จะมีหกกับหนึ่ง แต่คู่มันคือเก้า แปดเจ็ด แปดแปด จะมาแปดเก้าไหม แปดเก้านะ วันศุกร์นี้มันจะมาที่หกหนึ่ง หกและเจ็ดแปดเก้า หกและเจ็ดแปดเก้า หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง แต่เลขวันมันไม่เข้าเลย เลขวันนี้มันจะไม่เข้าเลย หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เลขประจำวันนะ คงที่ด้วย คงที่ด้วยนี่ แต่หกเก้ามันก็ไม่มี ไม่มีแปลว่ามันไม่มา ห้าบวกสอง หกเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า หลักร้อยมาที่เก้า หรือมาที่เจ็ด โอ้ย สองอย่างเลย อยู่นี้นะ <laughs> จะให้จับค่ะ จับก็คือ เจ็ดสองหก เจ็ดสามหกนะคะ นี่ค่ะ หลักร้อย เจ็ดสองหก เจ็ดสามหก อีกก็คือ เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด หลักร้อยนะคะ เอา เอาร้อยอยู่ตรงนี้ ร้อยมันจะมานี่แหละ มันชนที่เก้า ชนที่เก้านะคะ เจ็ดก็ศูนย์เก้า เจ็ดก็ศูนย์เก้าก็ศูนย์ เลยเอาสองเลย เอาสองหางเลย นี่นะคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบเลย มันมาทั้งเก้าทั้งเจ็ด <laughs> สี่เอาหมดนี่แหละเนาะ ล่าง ล่างทั้งหมดนี่เอาเลย จับล่างทั้งหมดเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องจงมันไว้ดอก จงมันไว้เดี๋ยวมันจะไม่ จะไม่ถูก เอาเหมือนกันนี่แหละ เอ็ดก็จะเอาเหมือนกันหมดนี่แหละ แต่มาเจ็ดกับเก้า รู้ไหมมันไม่เข้าเมื่อวานนี้ วันนี้แหละมันจะเข้า วันศุกร์นี่แหละมันจะเข้า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ บนล่าง บนล่างนะคะ ตัวนี้เป็นบน ตัวนี้เป็นล่าง ขากล้องต่ำไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แคบเลยบนล่าง เนาะ แคบไว้เลย เข้าไม่เข้าเดี๋ยววันจันทร์พอกันใหม่ แคบไว้เลยนะคะ อ้าวบนล่างดูแล้ว <laughs> ซื้อขากล้องใหม่ก่อน แค่นี้นะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า